สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีป้าแมวอีกแล้วจ้ะ ค่ะ นี่นะคะ บอนสีของป้าแมวก็กำลังเริ่มดอกนี่ตอนนี้ก็เริ่มบานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแมวก็ได้ผสมเกสรแล้วก็จะแบ่งเมล็ด ให้ เอฟ ซี นะคะ ถ้าว่า ทันมันทันแตกเร็วป้าแมวก็แบ่งเกสรให้เอาไปปลูกเอาไปลุ้นหน้าไม้กันนะคะ มีหลายดอกมากเลยนะคะเนี่ยนะกำลังไล่ไล่ไล่กันมาเลยนะคะ ของป้าแมวนะคะเนี่ยนะ ค่ะอันนี้ป้าแมวก็ได้ผสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่อันนี้เนาะอันนี้ดอกสมบูรณ์มากเลยจ้ะ ดอกใหญ่สมบูรณ์มากเลยนี่นะคะ สวยๆเลยนี่ เดี๋ยวใบเขาจะไปเอาน้ำไปใส่ต้นนี้ติดใบทิ้งก่อนให้เขาห่างๆกันหน่อย นะคะ อันนี้เป็นบอนกาบนะคะ เอฟ ซี เนี่ยต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะ เนี่ย ชื่อว่าเทพสถิตนะคะ นี่เขาได้แทงลูก ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะแยกเป็นทำเป็นไม้แยกหน่อแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะต้นนี้เนาะเทพสถิตนะคะนี่สวยมากนะคะ ลูกเขานะ สวยจังเลยต้นนี้ถ้าท่านใดจะรับนะคะป้าแมวแบ่งปันให้นะคะ แยกแยกหน่อนะ ป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะต้นนี้นะ เทพสถิตนะคะ บอกป้าแมวได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะแยกหน่อแล้วส่งมาให้เลยนะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะต้นนี้นะคะ เป็นกาบพรสวงนะคะนี่นะพรสวงเขาสวยมากค่ะ เอฟ ซี นะคะ เป็นกาบพรสวงสวยสวยจริงๆนะคะ พรสวงสวยมากป้าแมวก็มีลูกแบ่งปันให้นะคะ เดี๋ยวรอให้มันโตอีกนิดนึงก่อนให้มันสวยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งปันให้ค่ะ พระนครอันนี้ป้าแมวเป็นจอมหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้จอม จอมเขาค่ะอันนี้แบบเขาก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะนี่ป้าแมวก็ปลูก ปลูกแบบ ควบแน่นไว้ก่อนนะคะ พอเขาฟื้นตัวแล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางเขาใหม่นะ อันนี้เอาดินเอาดินควบแน่นไว้ก่อน เพราะว่าควบแน่นนี่คือให้เขา รากมันขึ้นเร็วนะคะ เอฟ ซี รากมันก็จะเริ่มจะเติบโตเร็วมาก ค่ะต้นนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เขาจะแดงสวยมากนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่แดงสวยเลย เขาแตกหน่อมาก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ที่ป้าแมวส่งมาให้ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวก็สวยนะคะ เพราะอันนี้ต้นแก่แล้วนะคะ ต้นแก่แล้วเนี่ยนะคะเขาแดงสวยแบบนี้เลยนะคะท้าวเวสสุวรรณเป็นไม้ที่สวยเป็นไม้โบราณอีกหนึ่งต้นนะคะ มาด้านนี้มั่งค่ะ กวนอู อันนี้อันนี้เป็นกวนอิมนะคะ เอฟ ซี กวนอิมเนาะเนี่ย กวนอิมบางท่านก็จะเรียกว่าเป็นจะเป็นเหมือนปีกนางฟ้าที่เขายาวๆนะคะเนี่ยของป้าแมวมันมีสองสองสายพันธุ์นะคะนี่นะจ๊ะเนี่ย เป็นเป็นใบยาวหมดเลยบางแต่ต้นนี้ใหญ่กว่าเขาจะเป็น อ่าจะเหมือนเท้าสหเดชะนะคะ นะครับ ยิ่งดูไม้มันยิ่งสวยนะคะ เอฟ ซี ถ้าเราปลูกเป็นฟอร์มกอแล้วยิ่งสวยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ซื้อไปแล้วก็ไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะอย่าอย่าปลูกต้นเดียวนะคะ ปลูกต้นเดียวแล้วมันเหมือน แต่ต้องรอต้นเดียวก็คือต้องรอให้เขาแทงแทงหลอดขึ้นมาอีกเนาะแทงลูกเอ่อออกลูกออกหลานมาตอนนี้เขาจะเป็นฟอร์มกอสวยนะคะ แต่ตอนนี้บอนมันถูกแล้ว เอฟ ซี ซื้อสักสองต้นหรือซื้อสามต้นก็ได้นะคะ เป็นฟอร์มกอนะ นะคะ อันนี้ก็เป็น นะคะพญาพันวัง นะคะพญาพันวัง สวยมากค่ะ ดูสิปีกกินนารีปีกกินนารียิ่งใหญ่ยิ่งสวยจ้ะนะคะนี่เนาะป้าแมวก็พาชมสวนป้าแมวนะคะ อันนี้เป็นไก่จินเอ่อ ไก่จินดามณีไหมเดี๋ยวป้าแมวต้องไปดูชื่อก่อนนะคะมีมีอยู่ต้นหนึ่งป้าแมวแบ่งปันให้นะคะ วันนี้นะ ถ้าจะใช่ไก่จินดามณีหรือเปล่าไก่จินดามณีนะคะเดี๋ยวไปดูชื่อกันตรงด้านด้านนู้นค่ะป้าแมวเขียนชื่อไปแล้ว ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปชมบอนสีของป้าแมวค่ะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ป้าแมวจัดเป็นชุดนะคะชุดละสองร้อยห้าสิบบาท ค่ะ ส่งให้ฟรีมีทั้งโอนและปลายทางนะคะชุดละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะอันนี้เป็นเบอร์โทรของป้าแมวค่ะนี่นะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มชุดที่หนึ่งก่อนนะคะว่าชุดที่หนึ่งมีอะไรบ้างเนาะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะส่งให้ฟรีมีทั้งโอนและปลายทางค่ะค่ะชุดที่หนึ่งนะคะหลวงราชเสน่หากระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี หลวงราชเสน่หานะคะหนึ่งต้นนะคะ ค่ะมาต้นนี้มีเพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านคู่กับสหเดชะนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ มาต้นนี้นะคะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านอันเนี้ย อันที่ป้าแมวปล่อยเนี่ยคือเขาต้นนี้คือดูเหมือนส้มๆแต่ค่ะว่าเขาสร้างหัวแล้วนะคะเขามีหัวแล้ว เอฟ ซี เอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยนะหรือลองเอาดอกเข้าไปผสมดูก็ได้นะคะดอกไปถึง เอฟ ซี ก็น่าจะบานพอดีนะเศรษฐีพันล้านด่างหนึ่งต้นค่ะ แล้วต้นนี้หนึ่งต้นนะคะนี่สวยๆเลยนะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นเป็นชุดที่สองนะคะชุดที่สองค่ะมีหนุมานประสานกายนะคะหนุมานประสานกายหนึ่งต้นนะคะป้าแมวอ่านชื่อไปเลยนะ หนุมานประสานกายหนึ่งต้นไซส์แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีหนุมานสืบมะคา หนุมานสืบมะคาเนี่ยได้ไปสองต้นนะคะในกระถางมีสองต้นจ้ะหนุมานสืบมะคานะคะ แล้วก็มีเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดด่างหนึ่งต้น เหลืองด่างเกยชัยอีกหนึ่งต้นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อยู่ในชุดที่สองนะคะ มีตับหนุมานไปสองต้นนะคะ จ้า มาชุดที่สามนะคะชุดที่สามค่ะ อันนี้เป็นกระดาษเช็คชู่นะคะป้าแมวเอาล้างล้างไม่ให้ไม่ให้กอเขาแบะนะคะเนี่ยนะป้าแมวก็จะทำไว้แบบนี้ค่ะไม่ให้กอเขาแบะนะคะชุดที่สามค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยเพชรพระนครนะคะด่างมาเปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะเพชรพระนครค่ะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง ห้านิ้วได้เลยนะคะเพราะว่าเขาอ่าใบ เขาสร้างมาอันนี้ ด่างมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถางแล้วเขาจะด่างขึ้นมากกว่านี้นะคะอันนี้รับรองว่าด่างแน่นอนนะอันนี้นะคะต้นนี้นะเพชรพระนครนะคะหนึ่งต้นเนาะ แล้วก็ได้สำริดผลนะคะต้นใหญ่ๆนี่ไปอีกหนึ่งต้นค่ะสำริดผลนะคะแล้วก็มีชมพูทวีป นี่นะคะชมพูทวีปป้ายกัดสีสวยๆมาแบบนี้อีกหนึ่งกระถางนะคะชมพูทวีปจ้ะนี่นะคะไซส์ใหญ่แข็งแรงค่ะเหลืองด่างเกยชัยอีกหนึ่งต้นนะคะเหลืองด่างเกยชัยเนี่ยเขาสวยนะคะ เอฟ ซี ได้ไปทั้งหมดสี่ต้นนะคะสองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีอยู่ในชุดที่สามจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นชุดที่สี่นะคะมีชายชนหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ชายชนหนึ่งต้นโอ้โหต้นนี้สวยมากเลย อ่ากูเปลันหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ เดี๋ยวก็แม่มาชื่อก่อนนะ ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งต้นจ้ะ ท้าวเวสสุวรรณในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งกระถาง แล้วก็วิชุดาไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะวิชุดานะอยู่ในชุดที่สี่จ้ะอยู่ในชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่มีชายชนมีกรุงเปลันท้าวเวสสุวรรณวิชุดานะคะ เอฟ ซี ได้ไปสี่ต้นจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าต่อมาเป็นชุดที่ห้าจ้ะชุดที่ห้านะคะชุดที่ห้านะคะต้นนี้ อ่าเป็น อ่าเป็นฉัตรชมพูนะคะใบเขาจะออกชมพูแล้วจะเป็นกระดูก สีขาวสวยมากนะคะแล้วก็ได้เกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดเนี่ยมีสองต้นนะ เกาะเกร็ดได้ไปสองต้นจ้ะเทวกรรมนางรักด่างนะคะแล้วต้นนี้ไก่ฟ้าพญาลอนะคะไก่ฟ้าพญาลอได้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะนี่นะไก่ฟ้าพญาลอตอนนี้มีมี มีอยู่แค่สองใบนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งเพิ่งได้มาใหม่เนาะแต่เขามีหัวนะคะเป็นเป็นเป็นไม้ผ่าหัวนะคะชิ้นใหญ่จ้ะอันนี้นะไก่ฟ้าพญาลอจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่หกค่ะ ชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หกมี นางลากสดเทวีสวยๆแบบนี้เลยค่ะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งกระถางค่ะแล้วต่อมาต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็น มณีล้อมเพชรหนึ่งต้น แล้วก็ได้ โอ้โหนี่สวยจังเลย อ่า หลวงราชเสน่หานะคะไปหนึ่งต้นแล้วก็ได้ลูกไม้ไปเป็นฟอร์มเลยนะคะเป็นฟอร์มแบบนี้ไปอีกหนึ่งกระถางค่ะอยู่ในชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี สองร้อยห้าสิบบาทนะคะส่งให้ฟรีค่ะอยู่ในชุดที่หกนะคะทุกชุดส่งฟรีหมดนะคะ ปลายทางก็เหมือนกันนะคะไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ อ้าวชุดที่เจ็ดค่ะงงงค่ะมาชุดที่เจ็ดจ้ะ ชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ดจ้ะ ชุดที่เจ็ดเนาะมีหนุมานประสานกายนะคะหนุมานประสานกายกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะหนุมานประสานกาย นี่ลูกไม้ด่างแบบนี้นะคะลูกไม้ด่างหน้านี้นะอีกหนึ่งกระถางจ้ะ ชมพูทวีปอีกหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็ อ่า ต้นนี้ลืมชื่ออีกแล้วเมื่อกี้ได้พูดไปแป๊บๆหลวงราชเสน่หาจ้ะ เอฟ ซี หลวงราชเสน่หานะคะได้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสวยทุกชุดเลยนะวันนี้ป้าแมวจัดให้ เอฟ ซี นะคะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่แปดนะคะชุดที่แปดเนาะ ชุดที่แปดกระถางนี้ด่างมาแล้วนะคะเพชรพระนครนะคะเพชรพระนครต้นนี้ทำป้ายหายนะคะไม่แน่ใจว่าจะเป็นอ่าศิลานักปราชญ์ หรืออะไรนะอีกต้นหนึ่งอ่ะ ลืมชื่อนะคะ เดี๋ยวป้าแมวถามถามเพื่อนให้เนาะต้นนี้นะไม่แน่ใจแต่เขาด่างมาสวยมากนะคะต้นนี้นะหรือจะเป็นสาวนครชัยศรีไม่แน่ใจนะคะ เปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะต้นนี้มีสองใบนะคะ ด่างมาแบบนี้เลย แล้วก็มีชายชนอีกหนึ่งต้นนะคะ ชายชนหลอดใหม่มาแดงแดงสวยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ชายชนนะคะ ได้ไปอีกหนึ่งต้น แล้วก็มีไก่ตัวงามนี่คู่ลูกไม้หยก หยกมรกตนะคะ ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ลูกไม้หยกมรกตค่ะ เวลาโตขึ้นไปเขาจะขาวออกด่างสวยนะคะหยกมรกตนะนี่เป็นลูกไม้นะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางเดียวคู่ไปกับไก่ตัวงามค่ะ ชุดอยู่ในชุดที่แปดนะจ๊ะชุดที่แปดนะ สวยๆเลยค่ะ ชุดที่แปดนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่เก้าค่ะ ชุดที่เก้านะคะมีสีเบญจรงค์นะคะ สีเบญจรงค์ ต้นนี้ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ เหมือนเงินเงินแสนนะแต่ไม่แต่ไม่ใช่เงินแสนนะคะต้นนี้นะ แล้วก็มีมณีล้อมเพชรหนึ่งต้นนะคะ ด่างเกยชัยไปอีกหนึ่งต้นค่ะ ชุดที่เก้านะคะ ได้ทั้งหมดสี่ต้นนะคะ สวยมากนะคะต้นนี้กระดูกใบสวยค่ะ นะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบค่ะ ชุดที่สิบนะคะ มีลูกไม้ด่าง สองต้นนะคะ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบกลมนะคะ ได้ได้ลูกไม้ไปกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี อันนี้ลูกไม้ด่างนะคะ ได้ลูกไม้ไปสองกระถางค่ะ แล้วก็มีชายชนไปสองกระถางเลยนะคะ ชายชนแล้วก็กระถางนี้มีชายชนติดกับพรหมพิมานไปอีกนะคะ นี่นะ นะคะ ได้ชุดนี้ชุดอยู่ในชุดที่สิบนะคะ ได้ชายชนไปสองกระถางค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบเอ็ดค่ะ ชุดที่สิบเอ็ดมีชายชน หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีสำริดผล ไปอีกหนึ่งต้น คุณหญิงหนึ่งต้นค่ะ หลวงราชเสน่หากัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งกระถางนะคะ ชุดที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสองค่ะ มีแววมยุราด่างแบบนี้สวยๆเลยนะคะ แววมยุรา ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้อันนี้จะสวยมากนะคะ เอฟ ซี ใบเขาจะใหญ่ แล้วก็แดงหมดเลยนะคะ สวยค่ะ แล้วก็มีนางรากสดเทวี อัปสรสวรรค์นะคะ อยู่ในชุดที่สิบสองจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสามนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ เอฟ ซี ชุดสุดท้ายนะ ชุดที่สิบสามจ้ะ มีลูกไม้นะคะ ลูกไม้สองต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ของแสงพระธาตุนะคะ มีแล้วก็มีกูเปลันนะคะ กูเปลัน หนึ่งต้น แล้วก็นี่นะคะ ไก่จินดามณีนะคะ นี่นะคะ กัดสีมาสวยแล้วนะ อยู่ในชุดที่สิบสามนะคะ ไก่จินดามณีค่ะ วันนี้ป้าแมวมีทั้งหมดสิบสามชุดนะคะ เอฟ ซี ชอบชุดไหน โทรมาหาแอด หาป้าแมวได้นะคะ แอดไลน์มาหาป้าแมวได้นะคะ ค่ะส่วนใบช้ำฉายังไม่แห้งเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนบ้านป้าแมว น้ำท่วมถึงหัวบันไดบ้างก็ต้องดูดออกนะคะมันใบช้ำฉายังส่งไม่ได้นะคะ เอฟ ซี แต่มีพี่ท่านหนึ่งที่ป้าแมวค้างไว้อ่ะห้าโล เดี๋ยวป้าขอส่งเป็นวัน วันพุธนะคะ ขอเลื่อนนะคะ ค้างที่ค้างไว้ห้าโลเนาะเพราะว่าท่านได้จ่ายตังค์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแมวส่งให้วันพุธแต่ว่าท่านอื่นๆป้าแมวขอแจ้งผ่านทาง YouTube ตรงนี้เลยค่ะ ทั้งป้าแมวและป้าเขียวขอขอเลื่อนการส่งนะคะ แต่ว่ามีใบช้ำฉาให้ทุกท่านค่ะ แต่ว่าไม่แห้งจริง ๆ ค่ะ เอฟ ซี ขานี่นะคะ เป็นความสัตย์จริงจากป้าแมวและป้าเขียวนะคะค่ะวันนี้ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ